ชีวิตกับการเดินทางค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไป รอเรือนะคะ ที่ท่าเรือ รามคำแหงห้าสิบสามนะคะทุกคน วันนี้เราจะ เที่ยวคลองแสนแสบนะคะ จนไปถึงเอ่อ ประตูน้ำนะคะ อุ๊ยเรือมาแล้ว วิ่งค่ะทุกคนวิ่ง เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> อ้าย นี่ไง อ้าวไม่ใช่ <laughs> อ้าว โอ้ คนละลำนะ ไม่ใช่เรือโดยสารเนี่ย ตกใจหมดเลย <coughs> โอ้ คากหลายแลนน้ำเรือเนี่ย โอ้ยเมื่อยด้วยบัดเนี่ย เมื่อยได้จ้าบัดนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวแลนน้ำเรือแม่ว่ามันเรือโดยสารแม่จ้า หายใจลึกๆหายใจลึกๆค่ะทุกคน หายใจ หายใจรวยๆแลนบักคัก เขาเจ้าพาแลนกับแลน คนสวยพาแลน <coughs> พี่จิตผู้ใดพามูแลนวะ
เธอนั่นแหละไม่ต้องมาโทษคนอื่นเลย
หุ่นโอ้ย ได้ยินเสียงเสียงเรือเนาะ มาหายใจก่อน หายใจลึกๆก่อน ตอนนี้นะคะ เรามารอ เรือนะคะ ที่ รามคำแหงห้าสิบสามนะคะทุกคนวันนี้เรา จะเดินทางไปที่ประตูน้ำ station นะคะ เราจะไปทำอะไรที่ประตูน้ำ
ทำไมชีวิตเราล้อเก่งเลย
ชีวิตคือการเดินทาง แล้วพอเรา เราขึ้นเรือเสร็จนะคะ เราไปถึง ประตูน้ำนะคะ พอไปถึงประตูน้ำเราก็ จะเดินเลาะ เดินเลาะชมนะคะ เศรษฐกิจของเมืองไทยนะคะ ทุกคน เอ่อมันมันมันเป็นย่านแบบว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ เพราะนั่นนะคะ ทุกคนนะ เราต้องไปนะคะ
เธอจะห้ามฉัน
<laughs> เอ่อ อย่านะคะ อย่านะคะ พี่จิตรอย่าทำแบบนี้ค่ะ
ทิ้งฉันไว้
<laughs> เขาจะว่าพวก พี่จิตรก็จะว่าพวกนี้มันเป็นบ้าบัว
ปล่อยฉัน
ใช่นะ อันนี้ให้ดูคลองนะคะ ดูคลองแสนแสบนะคะ ทุกคนนะ นี่น้ำก็สะอาดแล้วนะคะ ตอน เอ่อ ถ้า ถ้าอย่างเป็นเมื่อก่อนนะคะ อาจจะมีแบบว่าน้ำสกปรกแล้วก็จะมีขยะลอยมานะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ น้ำ น้ำมันก็ไม่ขุ่นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ขยะก็ไม่มีลอยนะคะ ทุกคนนะ ถือว่าแบบ อืมนะ ก็ ก็โอเคอยู่นะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ประตูน้ำนะคะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศแบบว่าข้างคลองนะคะ นี่เรือมาแล้วนะคะ แต่ แต่เราจะไม่ไปนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้นะคะ จะไปที่วัดศรีบุญเรืองนะคะ แต่เราจะไม่ได้ไปวัดศรีบุญเรืองนะคะ เพราะเรารอ รอเรือไปข้างหน้านะคะ อันนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้ ต้องถอยก่อนนะคะทุกคน โอ้ นี่นะคะ ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ เราก็ไปไหนมาไหนนะคะ เราก็จะถ่ายทอดสด หรือว่าทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ การขึ้นเรือลงเรือโดยสารนะคะ จะเป็นแบบ อ่า อะไรที่สนุกมากเลยนะคะ ได้บรรยากาศมากเลยนะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ธรรมชาติ นี่นะคะ เป็นแอร์ธรรมชาติมากเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะรอเรือนะคะ มาจากอ่าข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะ จะไปวัดศรีบุญเรืองนะคะ แล้วก็จะผ่านบางกะปิผ่านเดอะมอลล์นะคะ นี่เรือเรือเรามาแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นเรือไปประตูน้ำนะคะ นี่เรือสวนทางกันแล้วนะคะ ทุกคนนะ มาแล้วนะคะ เรือมาแล้วนะคะ พอเรือมาแล้วนะคะ เอ๊ก็จะจบคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะไปขึ้นต่อที่ประตูน้ำนะคะ ไปดูนักท่องเที่ยวนะคะ มาแล้วนะคะ รอเรือมาแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนนะคะ เรือมาแล้ว นี่ต้องดูนะคะ ทุกคน โอ้โอ มาหลายคันเลย เอ้ย มาหลายลำเลย พูดผิดนะคะ นี่นะคะ เรารอเรือนะคะ นี่มาแล้วนี่ เป้าหมายของเรามาแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะขึ้นเรือแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะจบที่รอเรือนะคะสำหรับคนที่มาชมย้อนย้อนหลังนะคะ วันนี้เราจะ ไปด้วยแอร์พิเศษนะคะ นี่ป้าคนคือหลายเลยบันโอ้บ่หลายเป็นไหน ไปได้ไปได้ โอเคนะคะ เรือมาแล้วนะคะ อ๋อโอ้ว่าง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  รอเรือ พายไป ขึ้นเรือแล้ว สวัสดีทุกคนทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ